ครับหลังจากที่เราทำด้านเขียวกับน้ำเงิน ให้เป็นสีเดียวกันได้แล้วมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ4ด้านนะครับ อาจจะ3ด้าน2ด้านก็แล้วแต่ แต่ จะเห็นว่าตอนนี้เรามีทั้ง4ขอบนะครับที่ สียังไม่ลงตัวนะครับ แต่เราก็มาตรวจสอบดูว่า ไอ้ สี่ขอบที่ยังไม่ลงตัวเนี่ยมันสลับกันแบบไหน นั่นก็คือผมพลิกตรงนี้นะครับ ขาว จากขาวแดง ควรจะอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ขาว ส้มก็ควรจะอยู่ฝั่งนี้คือด้านนี้สลับกัน อันนี้ บนนี้ควรจะสลับที่กัน แล้วเราพลิกด้านนี้มาสิ กรณีนี้ก็เขียวไม่ใช่สิเหลืองแดง อันหนึ่งเป็นเหลืองส้มนะครับก็ควรจะสลับที่กันอีกละตรงนี้ อันนี้ควรมานี่อันนี้มานี่นะครับสลับกัน อันนี้ก็จะเข้าสู่ตัว สูตรของ สลับล่างบนได้นั่นก็คือถือไว้แบบนี้ สูตรสลับล่างบนเราต้องมีชิ้นบนกับชิ้นบนสลับกันชิ้นล่างกับชิ้นล่างสลับกันนะครับ ถึงจะสลับล่างบนได้นะครับก็คือถือไว้แบบนี้หมุนตรงกลางขึ้นไป2ครั้ง หมุนด้านบน2ครั้ง หมุนตรงกลางขึ้นไป2ครั้ง หมุนด้านบนอีก2ครั้ง ครับก็จะได้ เต็มพอดีนะครับสำหรับ รูบิก 5x5x5 นะครับ แต่ว่าปัญหาไม่ใช่ว่าเราจะเจอเหมือนกันทุกครั้งตามที่ผมทำวิดีโอนะครับก็อาจจะมีเจอปัญหาหลายๆอย่าง หลายๆรูปแบบก็จะแก้ไขปัญหาตาม วิธีการนั้นๆอาจจะสลับสามเหลี่ยม หรืออาจจะสลับล่างบนหรืออาจจะสลับ บางทีก็ไปเจอสลับมุมเดียวนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ปัญหาที่จะเจอ อันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ